Salmon Podcast มันสดอร่อย
The Wi-Fi
งานวิจัยใช่ว่าไม่สนุก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ The Wi-Fi งานวิจัยใช่ว่าไม่สนุกนะคะ ดำเนินรายการโดยเชอรี่ค่ะ ดรมณีเนตรค่ะ
ครับ ธัญวัฒน์ครับ เป็นนักเรียนผู้ฟังที่ดีฮะ
สวัสดีค่ะนักเรียน
<laughs> ผมเห็นคอมเมนต์แหละ
คุณเห็นไหม
เขาบอกว่า โอ้พี่ทันดูเป็นผู้ฟังที่ดีไม่เหมือนใน ยู ซี เลย ใช่
แปลว่า
ผมก็เลือกคนว่าผมจะให้ความเคารพกับใคร <laughs>
<laughs> นักศึกษาธัญวัฒน์ well behave
ผมจะ ผมจะเลือกการให้ความเคารพว่าคนนี้เคารพ สวัสดีครับอาจารย์ <laughs>
มานั่งฟังเลคเชอร์ทุก week เลยอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็ตั้งใจฟังด้วย
ถ้าฟังยศคือ อ่ะ มึงเล่าอะไรก็เล่าไป
<laughs>
<chuckles> เปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนอารมณ์พี่เชอรี่
รักยศ
<laughs>
<laughs> วันนี้จะเป็นเทปแรกที่เราแบบได้กลับมาจัดรายการหลังจากที่เรามันได้ on air ไปแล้ว
ครับ
ซึ่งเราก็เลยจะได้อ่านคอมเมนต์หลายๆคนจากที่แบบคุณผู้ฟังที่เขาได้ฟังหรือว่าเราได้ดูเราใน
อาๆ ๆ
YouTube มาอะไรเงี้ย
ครับ
เออท่านรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าก็เป็นการตอบรับที่ดีนะ
อืม
มีคนรู้สึกเหมือนเราว่างานวิจัยนี่มันยาก
อืม
มีคนบอกเลยนะ มีคนแซวเรื่องแบบชื่อรายการเนาะ
ว่า
งาน งานวิจัยก็แบบเป็นเรื่องง่ายได้อะ
เด้อ
แต่จริงๆแล้วยาก <chuckles>
<laughs>
จริงๆก็สนุกดีครับ รู้สึกว่ามันคิดว่ามีคนหลายคนอยากรู้งานวิจัยเหมือนกับเราอะ เท่าที่อ่านคอมเมนต์นะ feedback มาแต่แบบไม่มีคนมาแปลให้อะ
อืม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  เออ
ไม่มีคนมาอธิบายให้มันเข้าใจง่ายว่าตกลงแล้วมันคืออะไรอะไรครับ
อืม พี่ก็ดีใจอ่ะ
ดีครับ
ดีใจที่แบบหลายๆคนชอบอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
สนใจอะไรเงี้ย เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
เนาะ
เฮ้ย มีคนอยากอยากฟังเรื่องแบบนี้ด้วย จริงๆนะอะไรเงี้ย
ครับ
เออ หลายๆคอมเมนต์ในในที่ต่างๆใน YouTube อะไรเงี้ยนะคะ ของรายการเทปเราหลังจากที่ออกไปเขาก็บอกว่ามีหลายๆคนก็บอกว่าแบบอยากจะให้แปะลิงก์ paper หน่อย
อา
จะได้กลับไปอ่านอ่า
อา ๆ
อะไรอย่างเงี้ย ก็ลี่คิดว่าเดี๋ยวเราก็น่าเราน่าจะทำได้นะ แปะลิงก์ paper เผื่อคนที่แบบสนใจอยากจะอ่านแบบ คือเท่าที่ลี่สรุปมาให้ฟังเนี่ยลี่บอกตรงก็คือมันคือการสรุป
ครับ
แบบ เอ่อ เอาใจความสำคัญมาเล่าให้ฟัง แต่สำหรับคนบางคนที่อยากจะแบบอ่านแบบรายละเอียดจริงๆอ่ะ
อืมๆ อยากรู้ detail บางอย่างเพิ่มเติมอืม
เออเออ อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ให้แล้วเดี๋ยวไปตามอ่านกันได้นะคะ
ๆครับ ได้ครับ
อ่ะ วันนี้ topic ของวันนี้ที่จะมาเล่าให้ฟัง
ครับ
บอกชื่อเรื่องเลยวันนี้ไม่เกริ่น
อา สปอยล์ไปเลยครับ
เงินซื้อความสุขได้หรือไม่ และต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะมีความสุข
นี่คือคลาสสิกนะ
ปัญหาคลาสสิก
ปัญหาคลาสสิกชอบเถียงกัน ซื้อได้ไหม ซื้อไม่ได้หรือเปล่าเออ
อืมอ่า ทันนะว่าไง เงินซื้อความสุขได้ไหม
ผมว่าซื้อได้ นี่ไง ซื้อกาแฟแก้วหนึ่งก็มีความสุขแหละ
ถูกปะ
แต่แบบถ้าไม่มีเงินก็ไม่มีความสุขป่ะ ในทางกลับกันอะไรเงี้ย
ใช่ปะ เออ
แต่แบบมันก็จะมีบางอย่างเช่น เฮ้ย บางอย่างเราก็ไม่ได้ซื้อนะ เราก็มีความสุขได้
อืมคมอะ
แต่ อันนี้แบบพระพุทธนะ
เออ
<chuckles>
อะไรอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างที่
ก็เลย ก็เลยแบบเช่น
เราไม่ได้ซื้อก็มีความสุขได้
อยู่เฉย ๆ เงี้ย
อืม
ไม่ต้องทำอะไรก็มีความสุขได้ โดยที่เราไม่ทำอะไร อะไรเงี้ย
อืม
แต่บางทีเหตุผลเบื้องหลังคือ ก็มึงซื้อเงินมาเพื่อมีเวลาว่างไง <chuckles>
มีเงินเพื่อซื้อเวลาว่างได้อืม
ใช่ไหม ๆ ๆ มันก็แบบ ยังดีเบตกันได้อยู่
เออว่าตกลงแบบเงินซื้อความสุขได้ไหม
ครับ
อืมอย่างที่อย่างที่ท่านบอกนั่นแหละว่ามันเป็นปัญหาแบบคลาสสิกเป็นคำถามคลาสสิกมากๆคนชอบแบบเถียงกันอะไรเงี้ยซื้อได้ซื้อไม่ได้ร้องไห้บนรถสปอร์ตดีกว่าร้องไห้ข้างถนนอะไรอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะเออโอเคทีนี้พอแบบมันก็เริ่มจากคำถามนี้เนอะพอแบบพี่รู้สึกมีคำถามนี้สงสัยก็เลยไปหาข้อมูลมาที่แบบว่าดูจะเป็นแบบเป็นงานวิจัยจริงจังไหนมีใครเคยทำบ้างก็ปรากฏว่า
อืมๆ อา ๆแบบนั้นอา อืม ๆ
มีคนทำเรื่องพวกนี้เยอะมาก
อืม
เยอะมากๆที่เป็นนักวิจัยนะคะ
อืม
โอเคพี่ก็เลยแบบลองเลือกมาวันนี้เราจะเลือกมาเล่าให้ฟังหลายงานอยู่เหมือนกันจริงจังอยู่เหมือนกันนะอ่าทีนี้จะเริ่มจากงานวิจัยงานแรกแบบเบาๆก่อนนะคะก็เป็นงานของอาจารย์กลุ่มหนึ่งแล้วกันนำโดยศาสตราจารย์คนหนึ่งที่อยู่ที่
ครับ ครับ
Harvard Business School ชื่อว่าอาจารย์จอห์น จาคิโมวิช
ครับ
ชื่อยากเหมือนกัน
อืม
อาจารย์คนนี้เขาบอกว่าเขาออกตัวเอียดก่อนเลยว่า งานวิจัยของผมเนี่ยจะเขียนที่จะเขียนแล้วก็วิเคราะห์ให้คุณผู้ฟังฟังเนี่ยค่ะก็คือเขาบอกว่าเอ่อเขาบอกว่าคุณจรเขาออกตัวก่อนว่าผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้บอกนะว่าเงินซื้อความสุขได้แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยจะมาวิเคราะห์ให้คุณฟังว่าเงินน่ะช่วยให้คุณกังวลน้อยลงได้
ซึ่งไม่เหมือนกัน
อืมเขาบอกว่าไม่เหมือนกันเขาว่าอย่างนั้นบอกว่าแบบไม่ได้บอกซื้อความสุขได้แต่ว่าบอกให้คุณกังวลน้อยลงได้อย่างนั้นนะโอเคอย่างที่บอกก็คือว่างานนี้ก็เขียนโดยอาจารย์หลายๆคนแต่นำโดยคุณจรเนาะเอ่อคณาจารย์หลายๆคนที่ว่าก็คือมีอาจารย์จาก
อืมๆอืม ๆ
Harvard จาก University of Southern California จาก Columbia Business School วิธีการทำงานวิจัยของเขาก็คือเขาให้กลุ่มตัวอย่างที่เป็นอาสาสมัครจำนวนห้าร้อยยี่สิบสองคนเขียนบันทึกไดอารี่
อืม
อืมเป็นเวลาสามสิบวัน
ครับ
หนึ่งเดือนนอกจากบันทึกในไดอารี่แล้วเนี่ยเขาก็ให้ทำแบบสอบถามด้วยก็คือเป็นแบบสอบถามว่ารู้สึกยังไงเครียดไหมมีความสุขไหมให้ทำแบบสอบถามแบบนี้ทุกอาทิตย์แล้วไดอารี่ก็ให้จดบันทึกนะวันนี้เป็นยังไงรู้สึกไหมทำอะไรกินบันทึกไดอารี่
ครับ อืม
ทำทั้งบันทึกไดอารี่แล้วก็ทำแบบสอบถามด้วยแบบสอบถามก็คือคอยสำรวจนั่นแหละว่าเอ่อช่วงอาทิตย์นี้คุณรู้สึกยังไงคุณมีความสุขไหมคุณพอใจกับชีวิตของคุณไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาประประมวลผลสรุปได้ว่าเงินสามารถทำให้เครียดน้อยลงได้จริง
อืม อืม อืม
เพราะอะไรอันนี้คือที่สำคัญเขาสรุปมาว่าเพราะอะไร
อืม ครับ
เขาบอกหนึ่งเพราะว่าเงินสามารถทำให้เรามีอำนาจในการควบคุมบางสิ่งบางอย่างได้ดีอย่างเช่นฝนตกถ้าเรามีเงินเราก็สามารถเรียก
อืม
Uber ได้
อาซื้อร่ม
เรียก Grab ได้
อะไรว่าไป
ถ้าเกิดไม่มีเงินเราก็เราก็เรียก
อืม
Grab ไม่ได้เราก็เรียก
อืม
Uber ไม่ได้ซื้อลมไม่ได้ต้องรออย่างเดียวอะไรเงี้ยเออก็อันนี้เงินสามารถซื้อความสบายให้เราได้
อืม
สอง รายได้ที่เพิ่มขึ้นจะนำพาไปสู่ความพึงพอใจในชีวิตที่มากขึ้น
ครับ
เขาเขียนแบบนี้นะเออซึ่งข้อนี้แหละที่จะนำพาไปสู่คำถามต่อไปของพี่คือเขาบอกว่าอาจารย์จอห์นคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าผมอย่างที่บอกผมไม่ได้บอกนะว่าคนรวยจะไม่มีความทุกข์
อืม
อืมผมแค่บอกว่าถ้าคุณมีเงินเงินจะอนุญาตให้คุณแก้ปัญหาได้เร็วขึ้น
อืม
อืมซึ่งอย่างที่บอกคือไม่เหมือนกันนะโอเคก็ฟังดูสมเหตุสมผลนะถ้าเกิดมีเงินก็คุณสามารถแก้ปัญหาได้มีปัญหาหลายอย่างเลยที่คุณสามารถแก้ได้โดยใช้เงิน
อืม อืม
อืมคืออย่างนี้พี่คิดว่าที่เขาพูดแบบนี้ก็คือรายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะนำพาไปสู่ความพึงพอใจในชีวิตที่มากขึ้นภาษาดูยากไหม
ดูเขาระวังในการใช้คำอะ
เออ
เออ
เขาจะใช้คำว่าแบบพึงพอใจเขาจะไม่ใช้คำว่าแบบ happiness อะเวลาในเวลาที่เขาเขียนใน
อือๆๆๆครับ
paper เนาะโอเคแต่ทีเนี้ย <clears throat> บางทีพี่อ่านไปเนี่ยคำว่าแบบพึงพอใจหลายๆทีพี่ก็คิดว่าแบบตกลงมันแปลว่าเงินเยอะแล้วมีความสุขเยอะขึ้นตกลงคุณคุณจะหมายถึงอย่างนี้จริงหรือยังไงเนี่ยอ่านไปก็จะคิดอย่างนี้ไปตลอดนะสำหรับตัวพี่นะโอเคทีนี้มันก็เลยไปถึงคำถามต่อไปของพี่ว่าโอเคอ้าวงั้นลองไปหางานอื่นมาอ่านดูซิถ้าเกิดว่ามีเงินเยอะขึ้นเนี่ยมีความสุขเยอะขึ้นจริงไหมเราต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะมีความสุขให้ท่านตอบบ้างเลยท่านคิดว่าท่านต้องมีเงินเท่าไหร่ท่านถึงจะมีเอาปีนึงนะเอาปีนึง
ปีหนึ่ง
อืม
สมมุติอะ เดือนหนึ่งเงินเดือนสมมุติ
อ่าต้องเอาเงินเดือนก็ได้เดี๋ยวเรามาคูณสิบสองกัน
ผมว่าล้านขึ้น เป็นบาท
ต่อปีใช่ปะ
เออ
ล้านขึ้นก็ประมาณเอ่อโอเคปีนึงต้องหาได้ประมาณล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาท
ถึงจะรู้สึกมีความสุข
เออ
เอาเอาตัวเลขนี้นะ
เอาตัวเลขนี้นะ
อ่าโอเค
กลม
โอเค <laughs> ก็กับเดือนหนึ่งนะประมาณแบบแสนแสนหนึ่ง
ๆแสนกว่า ๆ อะไรงั้น แสนหนึ่งอะ
อ่าเดือนละแสน
เดือนละแสน
เราก็จะมีความสุขละ
อืม ๆ
โอเคอืมอ่ะจำตัวเลขนี้ไว้นะคะธัญวัฒน์นักศึกษาธัญวัฒน์ค่ะ
<chuckles>
<laughs> ทีนี้เดี๋ยวจะเฉลย
ครับ
มีตัวเลขมาเฉลยด้วยว่าแบบคนในแต่ละประเทศมันจะต้องมีเงินประมาณเท่าไหร่
แปลว่าไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันอยู่แล้ว
เออ เข้าใจได้ เพราะว่าแต่ละประเทศมันก็มีเงื่อนไขไม่เหมือนกัน
ใช่แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นน่ะ
อาๆ ๆ อืม
มันมีงานอีกหลายงานที่แบบซับซ้อนนะจริงๆซับซ้อนมากเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จะไล่ให้ฟังทีละทีละงานว่าคือมีหลายงานที่กว่าจะแบบไปรวบรวมแล้วออกมาเป็นข้อมูลว่าต้องมีเงินแต่ละประเทศเนี่ยเอ่อถ้าเราไปอยู่ในประเทศนั้นๆเราต้องมีเงินเท่าไหร่เราถึงน่าจะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าโอเคปีเอ่อมาดูที่งานของปีนี้ก่อนปีสองพันสิบแปดมันมีผลสำรวจซึ่งจริงๆคำว่าผลสำรวจที่นี้คือโพลนั่นแหละคำว่าโพลเนี่ยมันแปลว่ามีแบบสอบถามมาแล้วก็
ครับ ครับ คุณตอบไป
ตอบเลยไม่ได้มีทฤษฎีอะไรมา back up ตอนที่
อืมๆ
สร้างแบบสอบถามนี้มันก็คือโพลโอเคโพลนี้มาจาก Gallup World Poll นะคะสำรวจคนมา หนึ่งล้านเจ็ดแสน คน
อืม
จากหนึ่งร้อยหกสิบสี่ประเทศทั่วโลก
เยอะมาก
ยิ่งใหญ่อะอลังการอะเออในโพลสำรวจเนี่ยเขาก็จะมีเซตคำถามเกี่ยวกับ
เยอะมากยิ่งใหญ่ๆครับ
ข้อหนึ่งนะคะเซตคำถามที่เกี่ยวกับอำนาจในการซื้อของจับจ่ายคุณคิดว่าจำนวนเงินที่คุณมีอยู่ตอนนี้คุณสามารถซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ไหมเซตคำถามแรกถามไปเซตคำถามที่สองก็เป็นเซตคำถามที่เกี่ยวกับความพึงพอใจในชีวิตและความเป็นอยู่คุณชอบชีวิตของตัวคุณเองในตอนนี้ไหม
อืม
อืมที่ไลฟ์สไตล์ที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้คุณพอใจหรือเปล่าคุณชอบหรือเปล่าคุณชอบตัวเองชอบชีวิตตัวเองในตอนนี้หรือเปล่า
อืม อืม
สองเซตคำถามนี้นะเออเขาเอาผลสำรวจของโพลนี้นะคะมาคำนวณดูก็เอาคำตอบจากเซตคำถามทั้งสองเซตนี้ค่ะมาลองไขว้กันดูว่าเออคนส่วนใหญ่ที่เขาพึงพอใจในชีวิตของตัวเองเนี่ยเขาต้องมีกำลังในการซื้อของจับจ่ายอยู่ที่เท่าไหร่โอเคซึ่งผลสำรวจมาหนึ่งร้อยหกสิบสี่ประเทศก็แน่อยู่แล้วอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือตัวเลขของแต่ละประเทศมันก็ต้องออกมาไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าแต่ละประเทศก็มีเงินเฟ้อมีเศรษฐกิจอะไรที่มันไม่เหมือนกันนะคะโอเคแต่เขาบอกคำนวณแบบเฉลี่ยเฉลี่ยมาแล้วนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่คนที่จะมีความสุขเนี่ยต้องมีเงินอยู่ที่จำนวนปีละนะ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ต่อปีเทียบเป็นเงินบาทก็คือประมาณสองล้านถึง สองจุดเจ็ด ล้านบาทโดยประมาณ
ครับ
ทั้งโลกเอามาเฉลี่ยนะคะถึงจะมีความสุขโอเคทีนี้พอมีโพลตัวนี้ออกมาในปีสองพันสิบแปดมีนักวิจัยเขาเอาไปคิดต่อว่าเอ๊ะถ้างั้นสมมติว่าถ้าเรามีเงินมากกว่าเอ๊ะถ้าเกิดแปลว่าถ้าพี่มีเงินเฉลี่ยต่อปีพี่สามารถหาเงินได้มากกว่าสองล้านหรือ
อืมอืม อืม
สองจุดเจ็ด ล้านต่อปีพี่จะยิ่งมีความสุขเพิ่มขึ้นป่ะ
เออ
เข้าใจป่ะ
เข้าใจ
ยิ่งมีเงินมากแสดงว่าต้องยิ่งมีความสุขมากหรือเปล่า
หรือว่าเลยไปจากนั้นเนี่ย มันจะเริ่มไม่สุขแล้ว
อุ้ยเธอฉลาดอ่ะธัญวัฒน์บวกสิบคะแนนให้เลยค่ะนักศึกษา
<laughs> ใช่ไหมๆ <laughs> จิตวิสัย จิตวิสัย
เก่งมาก
ใช่ไหม
ตบมือ
<chuckles>
ซึ่งเป็นอันนี้อ่านมาก่อนวะเนี่ย
ไม่ ๆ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 
เก่งมากถ้าอยู่ในห้อง
มันเป็นอย่างงั้นใช่ไหม?
มันเป็นอย่างนั้นแหละ
อา
จริงๆมันแบบอันนี้ก็สปอยแล้วแล้วกัน
อา
คือถึงจุดนึงอ่ะมันไม่ไม่มีความสุขละเออแต่เดี๋ยวมันจะมีที่มาที่ไปเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังด้วยว่าทำไมอะไรเงี้ยค่ะโอเคกลับไปที่คำถามก่อนสปอยก็คือว่าเมื่อกี้เขาบอกใช่ไหมคะบอกว่าเราจะต้องมีเงินประมาณสองล้านถึง
ครับ ครับ
สองจุดเจ็ด ล้านบาทต่อปีถึงจะอยู่อย่างมีความสุขแต่ถ้าเกิดว่ามีเงินมากกว่านั้นเอ๊ะเราจะมีความสุขมากขึ้นไหมนะอะไรเงี้ยนะคะนักวิจัยจากหลายๆมหาวิทยาลัยในสหรัฐนะคะเขาก็เลยมาจับมือช่วยกันวิเคราะห์โดยมีคุณเอ่อแอนดรูว์เจฟลุยส์เทสองคนนี้มาจาก Purdue University นะคะเป็นแกนนำนั่นแหละนะมีคุณเอ็ดไดเนอร์จาก University of Illinois ชิเกฮิโร่โออิชิจาก University of Virginia สี่คนนี้มาจับมือร่วมกันทำงานวิจัยตัวนี้ขึ้นมาเอ่องานวิจัยตรงนี้อย่างที่พี่บอกคือมาวิจัยว่าถ้าคนมีเงินเยอะขึ้นน่ะแสดงว่าความสุขมันต้องเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่า
อืมอืม
โอเคงานวิจัยตัวนี้ได้ตีพิมพ์ในวารสาร Nature Human Behavior ด้วยนะคะโอเคทีนี้วิธีในการวิจัยของเขาก็คือเขาไปเอาสถิติจากโพลนั่นแหละตัวเมื่อกี้นั่นแหละที่สำรวจจากคนล้านกว่าคนนั่นแหละที่เมื่อกี้ที่พี่บอกนะคะมาสร้างเป็นโมเดลที่สามารถคำนวณได้ว่าจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้คนมีความพึงพอใจหรือมีความสุขในชีวิตเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะ ตอนแรกว่าจะถามว่าอยากเดาไหมแต่คือเธอเดาไปแล้วแล้วก็เดาถูกด้วยอู้เก่งอ่ะ
<chuckles> เดาถูกด้วย มั่วถูก มั่วถูกพี่
เก่งอ่ะผลเอาอ่ะก็อ่ะเฉลย
ครับ
ผลปรากฏว่าเออจริงถ้ามีเงินเยอะขึ้นก็มีความพึงพอใจในชีวิตมากขึ้นมีความสุขเยอะขึ้น
อืม
แต่มันจะเป็นอย่างนั้นถึงแค่จุดจุดหนึ่งเท่านั้น
อืม ๆ
อืมถ้าเลยจุดนี้ไปเนี่ยคนที่มีเงินมากขึ้นไม่ได้แปลว่าเขาจะมีความสุขมากขึ้นตามจำนวนเงิน
อืม
ตรงกันข้ามด้วยซ้ำ
ครับ
แปลกใจตรงเนี้ยพี่นะ
เออ อยากรู้ว่าเพราะอะไรเนาะ
ตรงกันข้ามเมื่อมันเลยจุดจุดนี้ไปนะคนเราไม่ได้มีความสุขเพิ่มขึ้นละแต่มีความสุขลดลง
อา
เออแสดงว่ามันมีจุดที่แม็กซิมัมอยู่อะ
มัน ถ้าเป็นกราฟคือมันลง
ใช่
ใช่ไหม?
พอพอแบบแตะจุดนี้คือต้องมีมีความสุขแบบมีเงินจำนวนนี้มันจะมีความสุขมากที่สุดเลยอะถ้าอยู่ในประเทศนั้นๆถ้าเกิดมากกว่านี้มันจะลงละอืมที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าเขาวิเคราะห์ออกมาว่าสันนิษฐานมานะคะว่าที่คนยิ่งมีเงินเยอะขึ้นกลับมีความสุขน้อยลงเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนเราต้องการเงินแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้นแหละในการที่จะใช้ชีวิตให้สบายอ่ะพูดง่าย
ครับ ครับ อืม อืม ๆ
ๆค่าบ้านค่ารถค่ะกินอยู่แบบสบายสามารถซื้อบ้านได้สามารถซื้อรถได้
อืม
สามารถใช้จ่ายค่ากินอยู่ในแต่ละวันแบบสบายๆไม่ต้อง
อืมๆ
คิดมากเลยว่า
อืม
เข้าร้านอาหารพูดง่ายๆคือแบบไม่ต้องดูเมนูเราไม่ต้องดูราคาเลยอะกินอยู่แบบสบายๆเนี่ยค่ะสามารถมีเงินไปซื้อกองทุนได้ซื้อประกันสุขภาพได้คนเราต้องการเงินจำนวนหนึ่งเท่านั้นน่ะเพื่อที่จะกินอยู่แบบสบายๆอะค่ะถ้าเลยจุดนี้ไปเนี่ยมันคือการที่เราจะเอาเงินเนี่ยไปตอบสนองความต้องการทางด้านวัตถุนิยม
ครับ
materialism เขาบอกว่าก็คือจะเอาไปแบบไปทางไปซื้อแบบพวกสินค้าฟุ่มเฟือยต่างๆสินค้าฟุ่มเฟือยไม่จำเป็นต่างๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาเงินไปใช้จ่ายทางด้านสินค้าที่ฟุ่มเฟือยและวัตถุนิยมเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อนั้นเนี่ยคนจะเริ่มเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น
อืมๆ อา
ที่อาจจะระดับใกล้ๆกันหรือเป็นไรไม่รู้คนชอบตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่แบบ
มากกว่าเรา
อืมมีมากกว่า
เช่น ฉันก็มีกระเป๋าใบนั้น คนนี้มีใบนี้ อะไรอย่างเงี้ย แบรนด์เนมอะไรว่าไป ใช่ไหม อืม
โอ้ยมีแบรนด์ที่แพงกว่าเราอะเพื่อนเราคนนั้นอะไรเงี้ยเออเฮ้ยเขามีเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออเขาบอกว่าเมื่อทำแบบนั้นนะเราจะเริ่มแบบมีความสุขน้อยลงหรือว่าไม่มีความสุข
อา เออๆ ๆ ๆ อา ๆ ครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็คือแบบสรุปเลยก็คือเราต้องการเงินถึงแค่จุดหนึ่งเท่านั้นถ้ามันมากมากไปกว่าการที่แบบตอบสนองความต้องการพื้นฐานของชีวิตเนี่ยเราจะเริ่มแบบไปทางของฟุ่มเฟือยแล้วแล้วเราจะเริ่มไม่มีความสุขละอะไรเงี้ยคือถ้าดูจากโมเดลของระดับความสุขของคนที่มีที่ยิ่งมีเงินเยอะมากเนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่บอกมันจะเริ่มกราฟมันจะเริ่มลดต่ำลงต่ำลงมาใกล้ๆจนถึงจุดของคนที่มีรายได้แบบต่ำกว่าค่าเฉลี่ยด้วยซ้ำอะเออทีนี้มีอยู่องค์กรองค์กรหนึ่งนะคะชื่อว่า
ครับ
S Money เขารู้ว่าทีมนักวิจัยเมื่อกี้สี่คนนั้นนะคะจับมือแล้วก็สร้างโมเดลนี้ขึ้นมาใช่ไหมบอกว่าอู้คนต้องมีแบบเงินถึงแค่จุดนึงเท่านั้นจากนั้นมันจะแบบลดต่ำลงแล้วเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราลองมาแบบหาจุดสูงสุดตรงเนี้ยของแต่ละประเทศดูดีไหม
ครับ
ว่าคนที่อยู่ในแต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาจะต้องมีเงินไอ้จุดสูงสุดตรงเนี้ยมันคือแบบมันคือค่าเงินเท่าไหร่
เท่าไร ครับ
ใช่ในทั่วโลกนะเขาทำมาเป็นแบบแผนที่โลกเลยอะ
อืม
เออ S Money เขาก็มาคำนวณ โอเค อันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังแบบสนุกๆแล้วนะคะ ประเทศที่ค่าของความ พี่ใช้คำว่าค่าของความสุขเลยแล้วกันเนาะ
อืม อืม
ค่าของความสุขแพงที่สุด
สูงสุด
สูงสุด
อืม
อันดับหนึ่งของโลก เดาป่ะ อยากเดาป่ะ เดี๋ยวพี่จะจะใบ้ให้เพราะมันยากไปหน่อย จะสโคปให้ เป็นประเทศที่อยู่ในแถบ
ยุโรป
ตะวันออกกลาง
เหรอ
เออ ประเทศอะไร
แต่ว่าอันนี้หมายความว่าต้องมีเงินเยอะมากๆถึงมีความสุขได้เหรอ
อืม เยอะที่สุดในโลก แพงที่สุดอ่ะ
ยู เอ อี ซาอุอะไรอย่างงี้ไหม
อืม ที่พูดมามันก็ <laughs> มันก็ตะวันออกกลาง
อี
เอาประเทศเดียวสิ
เอ่อเออนั่นไม่ใช่ตะวันออกกลางนั่นมันเอเชียนี่หว่าตะวันออกกลางเหรออิรักอิหร่าน
ก็คือเขาบอกว่าประเทศที่แพงอันดับหนึ่งเลยนะคะ ก็คืออยู่ที่อิหร่าน
ครับ
คนอิหร่านเนี่ยต้องมีเงินต่อคนนะ ต่อคนต่อปีนะคะ ประมาณ สองแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อปี เฉลี่ยแล้วประมาณ แปดจุดแปด ล้านบาท
โอ้โห
แพงปะ
แพงมากแพงมาก
แพงเนอะ
แพงมาก
เออ เดาที่แบบแพงที่สุดไปแล้ว เธอก็ต้องเดาถูกที่สุด อันนี้ฉันไม่บอกทวีปแล้วเดี๋ยวผิด
แพงสุดเหรอ
แพงสุดคือไปแล้ว อิหร่านเอานี่ถูกสุด
ถูกสุด มันต้อง
ต้องการเงินน้อยที่สุด
มันต้องชีวิตที่แบบ
เรียบง่าย
เรียบง่ายสแกนสแกนเนียเวียอะไรอย่างงี้ป่ะไม่อันนั้นค่าครองชีพสูง
อืม เออ
ยากกว่าพี่
ยากยากยาก
เอเชียแต่สู้เอเชียที่พัฒนาแล้วอ่ะ
อ๋อเอ้ยนี่ก็เดาได้ถูกอ่ะเดาไม่ได้ถูกแต่เดาได้ดี
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
เฉลยค่ะ มันชื่อว่าเมืองเซียร่าลีโอนนะคะ อยู่ที่ประเทศแอฟริกา
ครับ
ต้องมีเงินประมาณ แปดพันหกร้อยห้าสิบแปด ยู เอส ดี ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ต่อปี คุณก็มีความสุขแบบสุดๆได้แล้วอะ
สามแสนต่อปี
ต่อปีนะ
หารเป็นเดือนก็
เท่าไหร่อะ ไม่เก่งเลขอะ
สามหมื่นกว่า
เออ สามหมื่นกว่าบาทเองอะ
แถวๆนั้น
อืม
สามสี่หมื่นอ่ะเลสเซ
อันนี้คือมีความสุข แม็กซิมัมเลยนะ มีความสุขที่สุดเลยนะ
อ่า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 
เออ ต่อปีอะไรเงี้ย เอาปิดท้าย เมืองไทย
เอออยากรู้เลยผมว่าอยู่ล่างๆอ่ะพี่
เท่าไหร่
ผมว่ายังยืนยันคำเดิมว่าต้องมีเงิน
เอาเอาเป็นบาทนะ ลุ้นเลยเนี่ย
ล้านหนึ่งต่อปีผิด
ใกล้เคียงมากที่สุดเลยอะ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ยู เอส ดี ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทต่อปี
หนึ่งจุดสามล้านบาทต่อปีหารหารสิบสองก็ประมาณ
ก็แสนสองประมาณเดือนนึง
เออเดือนละแสนสองอะไรอย่างงี้เนาะ
ประมาณเดือนละแสนสอง แสนหนึ่ง แสน แสนหนึ่ง เดือนละแสนหนึ่ง
อืมอืมอืม
คุณก็มีความสุขแล้ว เออที่เมืองไทย
แต่ถ้าพูดถึงคนส่วนใหญ่อ่ะมันก็ไปถึงจุดนั้นยากเนาะ
อืม ยาก
ใช่ไหม
หาเงินได้เดือนละแสนเลยนะ
แสนนะเออ
เออ
ต้องเหนื่อยแค่ไหนนะถึงได้แสนหนึ่งอะไรเงี้ย
<chuckles> ก็คือเนี้ยแหละ
ครับ
ก็คือเขาบอกว่าเงินแสนหนึ่งเนี่ยสามารถ พี่แปลเป็นไทยอีกทีนึงนะ ให้มันเข้าใจง่ายๆ คือคนเราจริงๆต้องการเงินเดือน ถ้าอยู่ที่เมืองไทยนะคะ เดือนละแสนหนึ่งก็จะสามารถตอบสนองพื้นฐานชีวิตได้หมดแล้ว ค่ะ กินค่ะ อยู่ สันนิษฐานว่าน่าจะไปถึงค่าบ้านค่ารถ
อืม
ค่ากองทุนประกันสุขภาพ ค่าเดินทาง cover ได้หมดแล้ว
อืม
ไม่ อันนี้ไม่รวมค่าฟุ่มเฟือยอื่นๆใดๆอะไรเงี้ยค่ะ อืม ก็ประมาณนี้ น่าจะมีความสุขได้แล้วนะคะ อ่ะ ทั้งหมดที่ฟังมาวันนี้ ธัญวัฒน์ นักศึกษา นักศึกษาธัญวัฒน์สรุปหน่อย
ผมว่า
เงินซื้อความสุขได้หรือไม่
ซื้อ ผมว่าซื้อได้
อืม
ถ้ามีในจำนวนที่มากพอ ใช่ไหม
อืม
เออ มันต้องแบบมีวงเล็บเนาะพี่เชอรี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าสมมติว่าเรามีเงินเดือนสมมติเด็กจบใหม่ชอบบ่นกันอ่ะ ก็สมควรที่จะบ่นแหละ คือสมมติได้แค่หมื่นสองเนี่ย มันเอาความสุขที่ไหนกินน่ะ
ใช่ป่ะ
ชีวิตเรามันต้องมีเขาเรียกอะไรนะ ความพึงพอใจมากกว่าแค่กินอยู่อะ
มีความรื่นรมย์มากกว่านั้น
ความรื่นรมย์มากกว่านี้ แล้ว
อืม
เงินบางอย่างมันทำได้ ผมว่าถ้าอะไรอย่างเนี้ยมัน มันนำไปต่อถึงแบบนโยบายสาธารณะ policy maker ต่างๆ
อื ม
เอามาคิดว่า เฮ้ย ถ้างั้นจุดของเนี่ยคือแสนหนึ่งอะ ทำยังไงให้คนแบบกระเถิบขึ้นไปถึงจุดนั้นได้
ไปใกล้ได้นะอืม อืม เห็นด้วย
ขณะเดียวกันมันก็มีคนที่ไปไกลแล้ว
อืม
อะไรเงี้ย มันต้องขยับให้คนใกล้กับจุดนี้ให้ได้มากที่สุดอะ
อ่าอุ๊ยอันนี้สรุปได้ดี
แสนหนึ่งอะไรเงี้ย
พี่เห็นด้วยเลย แบบสมมติเด็กๆจบที่เขาจบใหม่เขาได้แบบ หมื่นสอง หมื่นห้า หมื่นสอง แล้วกันเลยเจ๊ว่า หมื่นสอง อะไรเงี้ย ค่าเช่าหอ สมมุตินะคะว่าเขาไม่ได้มีบ้านในกรุงเทพอะไรเงี้ยค่าเช่าหอ
ใช่ใช่ ใช่
ต้องเดินทางอีกไหม ขนส่งเป็นยังไง
ใช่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 
อะไรเงี้ยมันยากเหมือนกันนะ
มันยากมากที่จะหาหาความรื่นรมย์อะอย่างที่พี่เชอรี่บอกได้อะ
อืม
แสนหนึ่งมันก็คือผมว่ามัน balance กำลังดีนะ
อืม
ได้ทั้งกินอยู่แบบไม่ต้องอัตคัดอะ แล้วก็มีความรื่นรมย์ในชีวิต
อืม
แล้วก็ทำงานที่ทำงานไปอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
เราก็หวังว่า
ก็อยากถึงจุดนั้นเร็วๆ
<laughs> อยากไปถึงตรงนั้นบ้างอะ
เออถึงตรงนั้นบ้างนะ
<laughs> เออ เฮ้ย เราจบด้วยเสียงหัวเราะอยู่ ก็แสดงว่าเราก็มีความสุขอยู่ <laughs> ครับ
ครับ
โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้
เฮ้ยสนุกสนุกผมชอบผมชอบ
เออ เราต้องมีเงินเท่าไหร่ อ่ะ เราก็ตั้งโกลเลยว่า เราจะต้องมีเงินประมาณแบบหายได้เดือนละแสนนึง เราจะมีความสุข มีโกลในชีวิตละ
แต่อย่าลืมการจัดการการเงินด้วยนะ สมมติได้แสนหนึ่งแต่คุณใช้ไปห้าเก้าหมื่นเนี่ยก็ไม่สุขนะ
ถูกต้อง อืม
สมมติแสนหนึ่งค่าเช่าห้องเก้าหมื่นเนี่ยก็
คุณไปเช่าสักแบบเดือนละเก้าหมื่นอย่างเงี้ย <laughs>
จบนะ ก็ไม่ได้นะ อะไรเงี้ย ต้องจัดการเงินการเงินต่อด้วยอะไรอย่างงี้
คุณต้อง balance ชีวิตด้วยสิ
balance ชีวิตด้วย balance ชีวิตด้วยครับ
ใช่เปล่าเออ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย ก็อย่างที่บอก เอาไป balance ดีๆ ซื้อกองทุน ซื้อประกันสุขภาพ อะไรชีวิตตัวเองหน่อยเออ
ใช่ใช่ใช่ เออสำคัญคือพอแสนหนึ่งมันสามารถวางแผนชีวิตระยะยาวได้เนาะ
เออ เออ พูดได้ดีพูดได้ดี
ใช่ไหม มันไม่ได้มันไม่ได้แค่กินอยู่อะ
ในชีวิตไปเรื่อยๆไปวันๆ
มาวางแผนชีวิตระยะยาวเกษียณเก็บเงินยังไงใช่ไหมหรือว่าอะไรเงี้ยวางแผนประกันชีวิตวางแผนผ่อนบ้านใหม่ๆอะไรเงี้ยมันระยะยาวสำคัญนะ
อื มอืม พี่ว่าเนี่ยมันก็กลับไปสู่อาจารย์คนแรกๆที่เขาพูดว่าแบบ เงินทำให้คุณเครียดน้อยลง
ใช่ ๆ
มันเครียดนั้นเครียดน้อยลงทั้งในระยะสั้นและในระยะยาวด้วยอะ
ครับ
ระยะยาวเราก็เครียดน้อยลงด้วยเพราะเรารู้แล้วว่าคนเราพี่ว่านะถ้าเกิดว่าความสุขจริงๆมันก็คือความแบบคือเรากังวลน้อยลงกับชีวิตของเราอะ
อืม อืม
เออทั้งในระยะสั้นและระยะยาวที่พี่บอกระยะยาวเราพอจะรู้แล้วว่าอ๋อเราอุ่นๆใจอยู่มีกองทุนนี้อยู่มีเงินเก็บตรงก้อนนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมๆ อืมๆ ใช่ๆ ๆ
เราเครียดน้อยลงเราก็มันก็ไปด้วยกันมันก็จะจะมีความสุขเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคก็ฝากติดตามนะคะรายการ
ใช่ ครับ
The Wi-Fi งานวิจัยใช่ว่าไม่สนุก ออนแอร์ทุกวันอังคารนะคะจาก Salmon Podcast ค่ะวันนี้เชอรี่นะคะและ
ทันครับ
เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ